ก็ปรับปรุงก็แก้ไข อารมณ์น้อยลงความโลภน้อยลงเรื่องความโกรธน้อยลงก็นี่ใจดีขึ้นใช่ไหม ความสุขก็เกิดขึ้น อันนี้คือรักษาจิต อาศัยหลักธรรม อาศัยหลักธรรม อาศัยธรรมะ อาศัยคุณธรรม อย่างนี้ศาสนา ไทย国是佛教国家，
ประเทศไทยก็เป็นเมืองพุทธโชคดี
大家从祖先下来都是拜佛。
จากบรรพบุรุษเนาะตั้งแต่เล็กแต่น้อยพาไปวัดไปทำบุญก็รู้จักทำปฏิบัติอ่ะ
啊，对不对？
ใช่
รู้จักพระเจ้าไหม
รู้จัก
จริงเหรอ
รู้จักชื่อเสียงไม่ได้รู้จักตัวจริง
เกิดไม่ทัน
印度的佛像
ที่ในรูปแบบของทางอินเดียนะคะ
啊，还有中国的
หรือทางประเทศจีน
啊，这泰国的
ทางประเทศไทย
放的都不一样啊。
ก็ไม่ค่อยเหมือนกันเวลาเขาปั้นรูปออกมา
ไม่รู้รูปปั้น <laughs> ไม่รู้องค์ไหน
รูปแบบไหนที่มันตรงหรือว่าเป็นของแท้นะ
ก็ห่างไกลแล้วล่ะ
ห่างต้อง 2,000 กว่าสมัยนั้นมันไม่มีกล้องถ่ายรูป
我们拜佛也拜得很诚心
เช่นเดียวกันเราก็กราบไหว้พระด้วยความศรัทธามานานมากแล้ว
啊，我们信佛也信得很诚心，
และเราก็เชื่อถือเชื่อมั่นต่อสิ่งศักดิ์สิทธิ์อย่างศรัทธา
念佛念得很诚心，
สวดมนต์ภาวนาก็ด้วยความศรัทธาเช่นกัน
多少世的都还在这里，
แต่ว่าหลายภพหลายชาติเราก็ยังมาเกิดอยู่ตรงนี้อีก
ทำไมยังอยู่ตรงนี้ ไม่สำเร็จสักที
นะ
学佛才会成佛。
เราต้องเรียนแบบพระองค์ถึงจะสำเร็จเหมือนพระองค์
อ๋อพอดีอาจารย์เขามา
เรียน
เรียน
ที่บ้าน
แบบตั้งแต่ไล่สำเร็จ
อาจารย์เอามา
ใช่
แค่ท่องเฉยๆไม่สำเร็จ
ตาด่วนไหม
ท่องอย่างเดียวสมาธิอย่างเดียวไม่สำเร็จ
ใช่ไหม ถ้าท่องอย่างไรไม่ สำเร็จได้ยังไง
ใช่
เบอร์เน็ตช้า
จะเดินไปตามตั้งแต่ไล่
เดี๋ยวพี่
เจริญรอยตามท่านทำอย่างไรเราทำอย่างนั้นรับรองเหมือนเป๊ะ
ดูแล้วเดี๋ยวพี่ส่งไปทางไลน์เนาะ
ใช่ไหม เนี่ยขอพรให้พรตั้งเยอะ แต่ให้ก็ให้เฉยๆไม่ได้ทำ ใช่ไหม
ใช่
เราเนี่ยยอมทำความดีเด้อเนาะ มันก็ให้พรนะทำความดีเดี๋ยวได้ดีเดี๋ยวก็แกก็ไม่ทำความดี
<laughs>
ให้แกพร
ให้พรดี
ทำได้ตั้งแต่แรก
ทำถึงได้ใช่
เนี่ยเราก็ตั้งใจทำก็เป็นหมอดิ ใช่ไหมไม่ตั้งใจก็หมอมั่งไม่หมอมั่ง
<laughs> ใช่
ตั้งใจศึกษารู้ โรคภัยไข้เจ็บมาจากไหนรักษายังไง เอาจริงใจรักษาได้หมด คนไข้เยอะไหม
ก็มีทุกวัน
คนบ้านมาถึงบ้านนี่
ก็เห็น <laughs> คนที่พื้นที่ใกล้เคียง
ใช่ใช่ก็อยู่แล้วไม่ต้องไปไกล
เรามาจากที่เดียวกันรู้ไหม รุ่นเดียวและบ้านเดียวกันรู้ไหม
บ้านเดียวกันนะ
เชื่อไหม
เชื่อไหม
เรามาจากที่เดียวกัน
เชื่อ
เชื่อไหมมาจากที่เดียวกันเชื่อไหมมาจากที่เดียวกัน
ที่เดียวกัน
มาจากฟ้าเดียวกัน
ประมาณที่ประมาณ
เรามาเกิดที่ไหนมันหลงตามสภาพ
ไม่ไม่ใช่กาย เกี่ยวกับจิต วิญญาณมาด้วยกันที่เดียวกัน
เหตุผลน่ะในเล่าเหตุผลแค่หนึ่ง ไม่มีสอง เช่นเดียวกัน 老年人
ท่านธรรมอธิการน่ะท่านสำเร็จเป็นอริยะเจ้าผู้เฒ่าน้ำใส
开始生病，他常说：
ท่านตอนมีชีวิตอยู่ก็พูดเสมอ
你想要做生意，
เราอยากจะเป็นทำการค้า
你就认真学习，
เราก็ตั้งใจไปศึกษา
从小生意做起。
เริ่มต้นจากการค้าเล็กๆก่อน ท่านก็สอน
生意要成功，
แล้วถ้าสำเร็จการค้าเล็กๆเราทำได้ดีสำเร็จแล้วเนี่ย
真心的做，
เราก็ตั้งใจทำจริง
照理做，
ทำตามเรียกว่าระเบียบทำตามระเบียบ
那边你就慢慢慢慢就会成功。
ค่อยๆค่อยๆก็จะเจริญก้าวหน้า
小生意变中生意变大生意。
จากที่ว่าเราทำ แบบการค้าเล็กๆก็มาเป็นขนาดกลางขนาดใหญ่ขยายไปเรื่อยๆ
他种三类。你想要种田，
เราอยากจะทำนา
你就认真研究，
เราก็ศึกษาให้เข้าใจก่อน
怎么种种多好
จะปลูกยังไงถึงจะได้คุณภาพดี
啊！来这你是农夫，
เขาก็จะเรียกเราเป็นชาวนา
哎，แก่ก็ไปชาวนา ทำธุรกิจก็เป็นคนธุรกิจ
เป็นพ่อค้า
当医生
อย่างเป็นหมอ
啊，你到老年还是叫你医生，
แก่ขนาดไหนเขาก็จะเรียกเราคุณหมออยู่นั่นแหละ <laughs> นอกจากว่าเราเปลี่ยนวิชาใหม่เปลี่ยนอาชีพใหม่
除非你改变。ไม่เอาแล้วไม่เป็นหมอแล้วไปทำธุรกิจ
ไปทำธุรกิจเขาก็เรียกเราพ่อค้าแหละ
อ๋อไม่ได้เป็นหมอแล้ว ใช่ไหมล่ะ
<laughs> ใช่ไหม
แต่ ถ้าเป็นครู
เป็นครู
เขาครูไม่ทำแล้ว เขาไปค้าขายขายรถขายตรง เขาก็ไม่เป็นครูแล้วเขาเป็นธุรกิจแล้ว ทำอะไรก็ได้อันนะ ก็ทำคนดีว่าถ้าเป็นคนดีนะ ตายได้เป็นวิญญาณดีจำไหมล่ะ ถ้ายอมเสียสละทุ่มเท สอนธรรมะ จุดช่วยคุณ นี่ก็เป็นโพธิสัตว์
ได้ แบบพระพุทธเจ้า
ใช่ไหม โอ้เราจะว่าตั้งคนมั่วๆอะไรตั้งแต่ก็ได้สำเร็จเลย
ช่วยคน แล้วสำเร็จแบบนั้นใช่
ก็เดี๋ยวแต่เราตั้งความมุ่งมั่นเนาะ เราตั้งเป้าชีวิตตั้งเป้าชีวิตตั้งเป้า ให้แต่ครอบครัว มีความสุขอบอุ่น ว่าเรามีบารมีว่า ทำอย่างไรถึงจะได้ แล้วก็เรียนแบบอริยเจ้า อริยเจ้าป่าเมธีโอ้ทำไมเข้าไปแล้ว 2,000 ปีคุณยังยกย่อง
ใช่
คำพูดการกระทำคุณมาเลียนแบบ ใช่ไหมเขาก็เป็นคุณเนี่ย โอ้ แล้วแต่เราตั้งความมุ่งทำอะไร คุณธรรมทิ้งอยู่ในโลกาใช่ไหม ครอบครัว ทุกครอบครัว เกิดมาต้องมีความสุขมีพ่อมีแม่พี่น้องเยอะๆก็โอ้ยอบอุ่นเนี่ย ไม่มีอบอุ่น ต่างคนต่างมีอารมณ์นิสัยความเคยชิน ใครก็ไม่ยอมรับยอมใครหรอก ถูกไหม ก็ไม่ยอมแม่ด้วยไม่ยอมพ่อไม่ยอมน้องเมื่อทะเลาะกันอ่ะ
ใช่
ก็คือทำไมว่าวางแผน มันก็ปรับปรุงชีวิต แก้หน่อยเขาแก้หน่อยเขายอมหน่อยเขายอมหน่อยเอ๊ะเขาดีขึ้นนะ ถูกไหม ไม่ได้ขอพรขอยังไงก็ต้องทำอ่ะไม่แก้มันก็เหมือนเดิมแหละ อันนี้วางแผนเรานับถือศาสนาพุทธนานแล้ว ส่วนมากก็ยอมทำบุญเถอะยอมทำความดีเถอะ ใช่ไหมโอเคนี่ยังมีอะไรอีก ยังมีคำไหน ทำพูดแค่นี้นะทำเยอะๆนะเดี๋ยวก็ดี ทำความดีอ่ะ เราต้องสอนทำดียังไง เมืองจีนนะประวัติ5,000 กว่าปี เขามีคุณธรรมทั้ง5ทั้ง8จะเป็นคนสมบูรณ์ ต่อพ่อแม่ยังไง ใช่ไหมพี่น้องด้วยกันต้อง ปองดองกันยังไงใช่ไหมสอนลูกต้องเป็นตัวอย่างเป็นยังไง เจอแล้วเราต้องรับคนอื่นได้ยังไงยอมรับคนอื่นได้ยังไงให้อภัยได้ยังไงสร้างคุณธรรมได้ยังไงเราค่อยๆสอนอ๋อทำความดีอย่างนี้เหรอให้อภัยใช่ไหมอ๋อทีละนิดทีนิดอันนี้คือบำเพ็ญ เจอแล้วดีต่อชีวิตถูกไหม ถ้าไม่ทำก็มีแต่พรพรก็ไม่ได้ผล เรารับธรรมะแล้ว คนรับธรรมะบอกเอ๊ะไปศึกษาธรรมะ 4-5 ปีแล้วได้อะไรอ่ะ
อืม
เราได้อะไรอ่ะ
ทำไมเขาได้เดี๋ยว
เราออกไปเราโทรหาเลย
ธรรมะก็ไม่ใช่วัตถุอ่ะ
ก็เตรียมตัวอยู่แล้วรออยู่แล้ว
ธรรมะไม่ใช่วัตถุและอะไร
อืม
ธรรมะคือท่านสอนให้เรากระจ่าง ให้เราเกิดปัญญา ให้เราละกิเลส ให้เราสร้างคุณธรรม ใช่ไหมให้เราเกิดเมตตา สอนให้เขา เกิดให้ชีวิตสว่าง ให้เราปล่อยวางได้ ว่าทุกข์ก็น้อยลง โกรธก็น้อยลง ความสุขก็เกิดขึ้นใช่ไหม อันนี้มาจากอะไรมาจากจิต มาจากความคิด จิตก็คือธรรมะธรรมะก็คือจิตแหละบอกธรรมะอยู่ที่ไหน บอกธรรมะอยู่ในวัดวัดก็ พังได้อ่ะ อ๋อก็บำเพ็ญและบำเพ็ญจิตทุกศาสนาก็บำเพ็ญจิต ดีก็คือจิตไม่ดีก็คือจิตสุขก็คือจิตไม่สุขก็คือจิต พุทธะก็คือจิตมารก็คือจิต ก็จิตเป็นเราไง
โอ้
ว่าลูกถ้าเราไม่รับธรรมะไม่รู้หลักหรอก ใช่ไหม เรารับทีไรก็เอ๊ะหลักจิตนี่ หลักชีวิตเลย ว่าไปไหนเนาะโรงเรียนไม่ไปหมู่บ้านไหนมีลุงคนนึงนั่งสมาธิ น่าจะ10 กว่าเลยแหละ
อืม
นั่งสมาธิที่10 กว่าปีเลย โอ้ลุงนั่งสมาธิเก่งเลย
อืม
เขาถามว่าเคยถอดจิตไหมเขาบอกใหม่ๆเคยถอดจิตครั้งหนึ่ง ไม่มีครั้งที่สอง ก็หมายว่าตั้งแต่นั่งมาไม่มีคิดก็โอ้ถอดจิตทีเดียวโอ้ดีใจใหญ่เลยถ้าโอ้ไม่สบายเลย นั่งเลยจิตยังคิด อะไรอีกอะไรอีกก็เป็นได้สักอย่าง
อืม
ว่ามีความคิดไม่สงบ
ไปติดนะไปยึดนะ
ไม่สงบเลยว่ะ
ไปไม่ได้
อ๋อ เขาบอกลุงอยากนั่งอีกไหม โอ้ยไม่นั่งแล้วปวดหลัง
หมดละ
ไม่ไหวแล้วอ่ะแล้วปวดหลังไม่นั่งแล้วเนี่ย
แก่แล้วแก่แล้วไม่ไหวแล้ว
สมาธิก็ต้องมีอาจารย์คอยคุมนะขนาดเองหลวงตาโหล
โอ้ ลุงนั่งมาที่10 กว่าปีแล้วลุง
หนูไม่เคยนั่งนะ
สุดท้ายแล้วนั่ง
หนูไม่เคยไปนั่งอะไรแบบนั้น
ไม่ไหวแล้วร่างกายก็ใช้ไม่ได้แล้ว สุดท้ายเอาไปเผาหมดแล้ว
เคยไปฝึก
ลุง สู้ตลอดชีวิตเหลืออะไร
ไม่เคยถึงขนาดนั้น
สู้ตลอดชีวิตนั่งสมาธิสู้ตลอดชีวิตเหลืออะไรครับ เราคิดว่าเหลืออะไร ธรรมะแล้วเหลืออะไรก็
มันดี ชั่ว
นะ
ไม่เลย
เหลือแค่วิญญาณนะเหลืออะไร ใช่ไหม ร่างกายเผามันก็เหลือวิญญาณสิไม่มีที่พึ่งร่างกายอยู่ได้แล้วเหลือวิญญาณใช่ไหม
อ่ะ
ถูกต้องไหม
อืม
วิญญาณที่วิญญาณโพธิสัตว์
อ๋อ
น่าคิดไหมล่ะ ถามว่าตอนชีวิตอยู่เคยสนใจวิญญาณตัวเองไหม ไม่เคยสนใจ ถูกไหม
ถูกค่ะ
ไม่ก็สนใจเลยสนใจแต่ร่างกายร่างกายสุดท้ายเน่าหมดเลย
ค่ะ ค่ะ
สร้างกรรมสร้างมาให้วิญญาณ มันรับไปไม่ได้ เมื่อก่อนเราไม่รู้นะเราก็จำวัดเรานั่งสมาธิมันรับแต่ไม่ได้ใช่หรอ วิญญาณก็เป็นชีวิต